สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศในยามค่ำคืนแบบนี้อยู่ที่แถวบริเวณสวนสาธารณะประตูไซนั่นเองเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เองเนาค่อยจะนำพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนแบบนี้ในสวนสาธารณะประตูไซแบบนี้ว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวไดมีความสวยงามเป็นจังไดและมีกิจกรรมอย่างแน่เนาะอยู่ในยามค่ำคืน อยู่ที่สวนสาธารณะประตูไซแห่งนี้ให้ทุกท่านนอตติดตามนะครับ z มไปกันครับค่อยในคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมกันเลยเด้อก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ค่อยพร้อมเด้อก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเนาะบริเวณที่ค่อยยืนอยู่นี่ก็จะเป็นร้านจอดรถใหญ่เนาะทางก้ามขวาม,มือกงกันข้ามกับทางกระรวงยูทาธ่การะขนส่งนั่นเอง จะเห็นว่ามีรถกัค่อนข้างที่จะหลายเนาะเพิ่นก็จะม้าพรนค้ายจังสีม้านางลิ่นม้านางนัดพบปะสุนทนากนารจังสีพาลูกพาหลานมายางลิ่น ภาพบรรยากาศตอนนี้เนาะตอนที่ค่อยมาอที่วิวนี้ก็ประมาณ19โมง30นาะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเดือเติบแล้วเนาะยามแรงๆอา่ายามตอนแรงจังซี่เนาะยูที่สวนสาธาระประตูไซนี่เพิ่นก็จะมีการเปิดน้ำพุเนาะแล้วก็จะมีไฟแสงสีจังสี่ให้ผู้คนสามารถมาเที่ยวชม มายาังลินมาเฮ็ดกิจกรรมต่างๆมาออกกําลังกายนอะอยู่ที่สวนสาธาริคนี่เขาก็จะเห็นเลยเห็นมีหลายๆคนนาะหลายๆเพศหลายๆไว้อย่างสิเพิ่นก็นจะมากันยามต่อแหลงๆแบบนี้เนาะอยู่ที่สวนสาธรารณะประตูไส่เนาะเพื่อนก็นจะมีการเปิดน้ําพุอย่างสิแล้วก็มีการโซ่ปินจังหวะเสียงเพลงอย่างสิแล้วก็จะมีไฟแสงสีเนาะ ว้ให้เฮาได้หับสมกันและนอกจากนั้นบริเวณทางก้ามขวามือที่ทุกคนเห็นนี่เนาะนี่ๆเนี่ะจะมีเป็นห้านร่อเนาะที่เพื่อเฮ็ดเป็นห้านน้อยแล้วก็จะมีรถจักรแน่นเนแวเคยมาห้านกันทีเนาะขอเอิ้นมเงรห้านกันทีเนาะเพื่อนก็จะมาคอยขายน้ำคอยขายอาหารเป็นประเภทจีนลูกซีนปิ้งลูกซีนอย่างสี่ตำอย่างสี่ไว้ให้คอยบริการให้เฮาอยู่เป็นประจำเนาะเพื่อนก็จะมาทุกมื้อทุกมื้อเนาะอยู่นี่ก็ได้ คุณก็จะมีเป็นโต๊ะให้เฮานางพ้อมนะทางกำนั้นไปก็จะเป็นสำนักง,งานนยายกรัฐมนตรีเนะฝากกำนั้นบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีแน่นอนอากาศก็เย็นๆเพราะว่าได้กินอ่าได้อายน้ำเนาะมาจากอ่อางน้ำพุหันเนาะ,ะมันลมพัดมาอย่างซีก็เย็นๆนหน่อยนึงเนาะก็ถือว่าค่อนคลายไปได้เนาะเพราะว่า เดีนะ่ยวยู่นครหลวงไว้จัดในอ่าเดี๋ยวนี้เนาะตอนสวยฮะอากาศอ้อนหลายเนาะตอนสวยฮะเนี่ยเพ่นนะก็นจะมีห้านขายเครื่องลิ่มอย่างสิสำหรับเด็กน้อยอย่างสิเพื่พอนก็เพราะว่างามมือแรงอย่างสิเนาะอันหลังจากเลิกเวียกเลิกการเนาะพอแม่อย่างสิเพื่อนก็จะหาเด็กน้อยหันมายางลิ่นอย่างสิมาผ่อนคลายอย่างสิเพาก็จะเห็นกันแบบนี้เนาะเพื่อนก็มาคัดเป็นครอบครัว ระยะน,นี้ผูกค้นกับคอนข้างที่จะบางหูบางตาไปเนาะในเรื่องการที่จะมาท่องเที่ยวกันอย่างสิเพราะว่ามันมันมีหลายสถานที่แล้วสนามยู่ในนครหลวงเวียิจันอย่างสิมีหลายสถานที่ที่เกิดขึ้นมาหม่กันหล่หนอบอลลินบอลเทียนเน่ยวอย่างสิแล้วแต่เขาจะเลือกไปได้นะตามความสะดวกของเขาเลย หรับน้ำผู้นี่นะเนาะเพคนกันจะเริ่มเปิดตั้งแต่ช่วง18บแปโมงเลนะ้งเนาะจนฮอดอ่ะสาวโมงศูนยนะ์เพา่คนกันจะปิดแล้วเนาะจะมีอยูส่องบอลนานะบอลหนึ่งกัอยู่ทางด้านหลังคองสันติภาพคุณเนาะทางด้านหน้าพุ่นแล้วก็จะมีอยู่ทางด้านหน้าของนันประตูไซนี่เนาะจะมีอยูส่องอ่าว โอเคเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนยางอ้อมอ่างนา้ำผุนี่เนาะไปชมภาพบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางด้านกั้านั่นนาะของประตูไซเนาะว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใหเดี๋ยวเฮายางไปพร้อมๆกันเลยเด้อวันสาธารณาประตูไซเนาะเพื่อนก็นได้มีการบูรณะมีการทักษาดูแลแบบนี้ป็นประจำประจำเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าเสกพิษนำมาปลูกไม้มาตัดมาตกแต่งไม้ให้มีความสวยงามสม่ำเสมอเนาะสถานที่ตั้งของส่วนสถานประตูไซนี่เนาะแมนตั้งอยู่ทางที่ตะวินออกเสียงเหนือเนาะของถนนลานสร้างเนาะอยู่ตัวใจกลางนคะรหลวงวิงจันทร์หรือว่าประเทศลาวนั่นเองเพื่นสร้างตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี ข้อสอพาสิบเจ็เนาะ,ะข้อสอ6พรลักษณะลวดลายของประตูไซนี่ก็จะมีลวดลายที่เป็นลายล้าวเนาะพี่เป็นเอกลักษของคนลาวโดยเฉพาะเลยเอกจะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ทางด้านก้องหรือว่าทางด้านไหนเนาะของส่วนประตูไซนั่นเอง ย้ำกลางคืนคนก็นจะได้มีการใต้ดอกไฟยืนใส่ที่ฐานของประตูใส่หันเขาก็จะสามารถเห็นได้เลยเนีแนมาใกล้ๆเสร็จเขาก็จะเห็นโดดเด่นเลยเนาะจะเป็นทางด้านไหนเขาจะสังเกตเห็นว่ามีอาป็นรูปแต้มเป็นผู้ปั้นของพระอินทร์สี่ตัววราณักดี เอาอยางยางขามก็จะสอดไปอีกกำนึงเนาะก็จะเป็นถนนรานสร้างนั่นเองมุมนี่อยากมืดมืดนิดหน่อยนึงเนาะหรือว่าเป็นน้ำกล้องข่อยบ่เพราะว่าจะสังเกตเห็นเพนก็จะมีการใต้ดอกไฟอยู่เนาะแต่ว่าอาจจะบอทัวาถึงเนาะในบริเวณของสวนเนาะอ๋อ ยางมาจุดนี้พัดแจ้งเนาะอาจจะเป็นน้ำก้องค่อยก็มีที่ทุกคนเห็นที่เพื่นใต้ดอกไฟหุงห่งๆอยู่ใจกลางอัน,นอยอันจะเป็นถนนร้านสร้างเนาะเพิ่นจะนับตั้งแตอันส่วนของส่วนสาธารณะประตูไซนี่ไปจุดหอดหน้าหอคำเนาะเพิ่นก็นจะใต้ดอกไฟแบบนี้เนาะ บิดนครหลวงไม่จัดเนาะจะมีถนนเส้นนี้เส้นเดียวเนาะที่ป็นถนนที่มีความสวยงามที่สุดเลยแล้วก็ยกลางคืนเนาะคนก็นจะใต้ดอกไฟแบบนี้ฮู้จันเทือนเลยเนาะทางด้านนี้เพิ่นกายจะบุรณะ,ะตกบแตงดอกไป้าสีห้มีความสวยงามหูปทรงของประตูไซนะทั้งซทิศจะมีหูปโรงที่ค้ายกันเลยเนาะ บางคนก็ว mm. <ๆ>่าทางด้านนี้เป็นทางด้านหน้าเนาะบางคนก็ว่าทางด้านน้าคุนเนาะก็เปลี่ยนทางด้านหน้าเนาะแต่ว่าค่อยก็โบ่แน่ใจเนาทางใดนเป็นทางด้านหน้าเนาะเพราะว่ามันคือกันหมดเลยการสัญจรเนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาบางหลายแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเดือดแน่เนาะเขาค เขาเขา่ัดขาขอของ,ขงที่จอเดึกเลยได้กับเราได้ไเนาะเกือบเข่าซาวงแล้วเนาะเดี๋ยวคอยจะนำพาทุกคนน้อยยางไปสมวภาพบรรยากาศอยู่ทางด้านของด้านหน้าของสำนักงานนาย,ยกตัดธรรมนิตีเนาะส่วนกำแพงที่ทุกคนเห็นนะกั้มนั่นก็นจะเป็นกำแพงของรงเฮียนมอสอวิงจันเนาะ,ะก็จะมีหอมทางเนียเข้าไปทางนั้นเนาะเขาเนี้ยเข้าไปทางนั้นก็นจะเป็นจะออกไปไซอันบ้านสีลําด่วนเนาะ ได้คือกันเนาะไปทางเส้นนั้นออกไปใสซบ้านสีล้ำดวนออกไปไซอ่านถนนสายล้มก็ได้เนาะนยทางกำนั้นเนะาะทางกานั้นเพื่อนก็นจะมีการใต้ดอกไฟขึ้กันเนาะเพราะว่าดอกไฟนี้จะเป็นดอกไฟที่เพิ่นติดตั้งไหม่ในปีกายนี่เนาะเพื่อเป็นกัน ตอนฮับแล้วก็เสี่ยมสลองวันซาตที่สองันวาที่ผ่านมาเนาะเป็นดอกไฟที่ติดตั้งใหม่นั่นเองนับตั้งแต่ถนนเส้นนี้เนาะจุดหอดเข้มของเนาะแถวบริเวณนี้เนาะเพิ่นกาจะติดตั้งใหม่แบบนี้เบิดเนาะเพิ่นกาจะมีการไต่แบบนี้เป็นประจำเลยนี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของ ประตูซส์เนาะก็จะเห็นประมาณนี้เนาะเวลาเฮาเนีย่ยมากใกล้ๆเนาะก็จะเห็นประมาณนี้เลยเพิ่นก็นจะมีกางใต้ดอกไฟย้งไสฐานแ้วกาที่ตัวคองอนุสาวรีย์นั่นเนาะจะฮุ้แบบนี้เนาะเวลาเฮาขี่รถไก่ไปไก่มาก็จะเห็นประมาณนี้เลย ันนี้กะจะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเลยเนาะตอนที่ข่อถ่ายคลิปนี้กะจะเป็นมือ,อตอนแรงตอนค่าของเมื่อวันศุกร์เนาะก็คือเมือม่อวานนี้เองพอดีว่าข่เลิกมาแต่ฮงเฮียนเนาะเลิกฮงเฮียนมากะสิบเจ็ดโมงแล้วพอดีขี่รถไก่มากะสิกลับบ้าน,นก็เลยมาแวะทาย เอาภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะมาฝากมาตอนกับทุกคนเนาะได้ติดตามนะครับสมนน้ำกันแล้วก็มาอัพเดทน้ำกันว่าเออปัจจุบันนี้ฮอดปีสองมาเสร็จแล้วอยู่ที่กลางคืนอยู่ที่ส่วนสาราประตูไซน้นี่จะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดอย่างซีเนาะจะเอามาฝากมาตอนทุกคนเนาะก็ฝากเอาไวนา้นอะหากว่าท่านใดเนาะได้มาเที่ยวลาวเที่ยวนครหลวงเวียงจนันอย่างซี่ก็อย่าลืมมาเที่ยวชมอยู่ที่ส่วนสาราประตูไซ้เด้อมาทายรูปอยู่ที่ประตูไซา้าเนี่ยเด้อ ก็อย่าลืมเนาะหมาอุดหนุนพอค่าไม่ค่าเพิ่นแน่เนาะที่เพิ่นขายเครื่องอยู่นี่เนาะเพราะว่าเอากาศได้มีการส่งเสริมนะฮะด้านการท่องเที่ยวอย่างสีนะ่งนาะส่งเสริมในด้านการซีพอย่างสี่ปกติแล้ยวยาเมือสวยคอยจะบ่มบ,บ่มายางเนาะเพราะว่าอากาศอยู่นะอ่านครหลวงวทีจันทร์ปัจจุบันนี้ฮ้อนหลายเนาะฮ้อนอีลีเลยตอนสวยๆนี่ช่วงอ่ะสิบสามโมงหาสิบห้าโมงนี่กับเข้าสิบหกโมงนี่ ห้อนหลายที่สุดเลยเนาะเนาะเพราะรองจานตอนนี้อุณหภูมินี่ขึ้นสูงหลายเนาะตอนแรงๆแต่สิก่กับใครน้อยหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นทังด้านหน้าของสำนักง,งานนายกรัฐมนตนรีหน่อยสำนักงานนายกรัฐมนตรีกับส่วนสาธารณประตูไซส์แมนติดกันเลยเนาะอยู่ถนนมีแต่ว่าถนนเนาะอาคเอาไว้สื่อเนาะตอนนี้ก็จะแมนเาวโมงแล้วเนาะเพื่อนก็นได้มีการปิด น้ำพุหั่นเนาะแ้วก็ปิดการโซ่น้ำพุเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวนี้หันอยู่ในนอ้อหลวงหลงไรณจนเนนอสถานที่ท่องเที่ยวเส็นสถานที่พักพรเสร็งก็มีิลายสถานทีเนาะ แต่ว่าลักลักกัอยากให้เฮาหันออกมาเที่ยวราวแล้วกับฝากทุกคนเนาะมาที่ตูไซนีเดอร์ผู้คนที่พิ่นมายางลินอยู่ที่สวนนี่เนาะเพิ่นก็ขยอยกันกลับไปเกือบว่าบางหูบางอ่าบางหูบางตาแล้วเนาะแล้วหันค้าที่เพื้นอเอาเครื่องลิน ด็กน้อยมาขายอย่างสีครับบนทางท้องยางมาเห็นหนกี้นี่เนาะคนก็กำลังจะเก็บเรื่องกลับบ้านแล้วเนาะถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเดือกแล้วซาวโมปลายแล้วครับคนบาคนถทว่าจะเบิดแล้วเนาะตอ่อท้องยางมาทำยี่ห้เห็นเห็นเหมือนกันก็ถือว่าคนยังลายอยู่เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนอยู่ที่สวนสาธารณะประตูไซสยแลวพาทุกคนไปเบิงที่ประตูไซส์ฮะเนาะขอขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับสมขอขอบใจทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาสำหรับคลิปวิดีโอหนา้าค่อยจะพาทุกคนไปสถานที่ใดและไปเบิงภาพบรรยากาศอยู่บอนไดกันนั่นก็ฝากทุกคนเนาะช่วยกวดติดตามเอาไว้เ้อ เพราะว่าค่อยจะนําเรื่องราวดีๆเนาะสถานที่ต่างๆภายในในครหลวงเวงจาร์อย่างนีมาฝากมาตอนทุกคนเป็นประจำประจำเนาะคลิปวิดีโอของค่อยกจะอัพโหลดเกือบว่าทุกมื้อเนาะก็เวลาอยู่19บเก้าโมงนเนาะกจะปล่อยคลิปแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะขอขอบใจหลายๆสบายดีได้สงจนลืมทิ ะสะใสเรื่องหุ่งดังฟ้าอำไพส่วนจีใจไฟฝัน